หนิง ปณิตา บีบหัวใจ เผยคำตอบ น้องณิริน หลังถูกถามหนูไหวไหม ปิดฉากรักชีวิตคู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของหนิง ปณิตา และสามีจิน จรินท ธรรมวัฒนะ ทายาทตระกูลหมื่นล้าน โดยระบุชัดว่าสาเหตุเป็นเพราะมือที่3ซึ่งสถานะตอนนี้ยังไม่ได้หย่าขาด เนื่องจากกำลังรอฝ่ายชายมาเคลียร์เรื่องเอกสารข้อตกลงดูแลลูกสาวคือน้องณิริน แต่ได้มีการยื่นฟ้องบุคคลที่3ไปแล้ว โดยหนิง ปณิตา ได้มาให้สัมภาษณ์ในรายการคุยแซ่บโชว์และมีช่วงหนึ่งเล่าว่า เรื่องนี้หนิงไม่ได้เป็นคนรู้เอง คนที่เป็นคนรู้เรื่องนี้คือลูกหนิง แล้วมาเล่าให้หนิงฟัง ณิรินเจอคำถามที่โรงเรียนทุกครั้งที่เป็นข่าว มันเจ็บปวดมากนะ ณิรินไม่มาเล่า หนิงไปรู้จากแม่เพื่อนสนิทณิริน แล้วหนิงก็ถามลูกว่าทำไมไม่มาเล่าให้แม่ฟัง คำตอบของณิรินคือ ช่วงนี้แม่ก็มีปัญหาเรื่องงาน แม่เครียดแม่มีปัญหาเยอะแยะมากมาย หนูไหวแม่ หนูโอเค หนูสบาย อย่างเรื่องล่าสุดที่เกิดขึ้น หนิงก็ถามลูกว่าไปโรงเรียนมาเป็นยังไง เขาก็ตอบว่าโอเคแม่ ทุกคนเขาก็จะมาถามหนูแหละ แต่เขาก็จะบอกว่าแม่ฉันเล่าให้ฟัง แต่แม่ฉันไม่ให้มาพูดกับเธอ เพราะกลัวเธอเสียใจ เขารู้กันทั้งโรงเรียน ก็ถามเขาว่าแล้วณิรินตอบไปว่าอะไร เขาก็ตอบว่า ใช่ ก็พ่อฉันและในข่าว เดี๋ยวพ่อกับแม่ฉันกำลังจะหย่ากัน แต่เขายังรักกันนะ เขาเป็นเพื่อนกัน